ก็สวัสดีนะครับ ผม Bird Basic นะครับ ก็ วันนี้ ก็จะมาสอบเอ่อตอบคำถาม <laughs> สอบถามอีกแล้ว ก็จะมาตอบคำถามในเรื่องของสมาชิกท่านหนึ่งนะครับ ที่มาสอบถามในเรื่องของไลฟ์เบสเพลง รั้วทะเลอ่ารั้วทะเลหรือของพี่ๆวงคาราบาวเนี่ยผมถือถือว่าวงคาราบาวถือเป็นวงวงหนึ่งนะครับที่ ถ้าสมาชิกลองไปแกะลองไปเล่น ลองไปศึกษาดูจะรู้ว่าคุณค่าของการฝึกเพลงพวกนี้มันมีคุณค่ามากเลยนะครับ สามารถนำมาใช้กับเพลงหลายๆเพลงได้นะครับ อ่ามันเพลงอย่างเงี้ยอ่ะ บางท่านก็อาจจะเล่นอย่างอย่างเพลงคาราบาวอย่าง วันนี้พบตื้อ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 นะนะอ่าอ่าแต่ถ้าเราเล่นแกะจริงมันจะเป็น ตึงตื้อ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  อ่าประมาณนี้นะครับอ่าผมผมผมก็จำไม่ค่อยได้แต่ลองไปฟังดูไม่ใช่เดิน จะ <laughs> เป็นกรุ๊ปหน่อยนะครับแต่ประเด็นหลักคือเราจะเล่น ในเพลงรั้วทะเล ผมมี backing track อยู่ด้านล่างนะครับเป็น backing track กลอง ก็ ซาวไว้ออกไปทางคาราโอเกะนิดหน่อย อ่ะพอเราได้ปุ๊บ backing backing track ของ เอ่อเพลงเอ้ยไม่ใช่ backing track เพลงรั้วทะเลเป็นคีย์ G นะครับ G แต่คอร์ดหลักจะมี E minor เป็น E minor นะครับอ่ะจะเดินแบบคล้ายๆอินเดียนะ อ่าเหมือนเดินโกสัมพีเลย คราวนี้เราจะเดินแบบ ตามเนื้องานเพลง อ่ะประมาณนี้ถ้าเดินตามตามเนื้อเพลงก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับถึง นะครับเดินไล่ปั๊บ เห็นไหมครับ แต่คราวนี้ว่าเราเราจะเล่นยังไง ในเมื่อเพลงมันเร็ว ตรงนี้แหละครับสำคัญ นะสลับนิ้วให้ถูก จะไม่เดินไม่ใช้นิ้วเดียว ใช่ไหมครับสลับนิ้วกันเลย E นะครับ เป็นอ่าเป็น groove หน่อย staccato อ่าโน้ตสั้นหน่อย ถ้าเราเดิน อ่าอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ได้ในเรื่องของเกาะคู่กระเดื่อง อ่ะ pattern มันก็จะหลักๆก็จะเป็นอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับอ่าแล้วลองไปแกะดูนะครับ เนี่ยเห็นไหมมันมันเล่นโน้ต เงี้ยนิ้วนิ้วมันต้องสัมพันธ์กัน มีการสไลด์เข้า อ่ะฝึก อ่ะ พอได้ปุ๊บ ก็มาอยู่ในช่วงช่วงหนึ่งที่มันเป็นตื้อดื้อดื้อตื้อ ถ้าเราไปเล่นเงี้ยเสียงมันตัด อ่ะเล่นอ่ะสมมุติว่าผมลองเล่นแบบเสียงตัดนะผมก็เอามาจาก backing track นี่แหละครับอ่ะ อ่ะผมลองก่อน อ่ะ เห็นไหมครับ อ่ะคราวนี้ถ้าเราเล่นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเล่นทุกตัวปุ๊บ อ่ะมันจะได้เม็ดเกินเราต้องเล่นมี hammer on กับ full off ก่อนมา full off นะครับ full full off แล้วก็ดีด กับ กับเล่น กับอีกอย่างเล่น นะครับมันจะไหลลื่นมากกว่า คราวนี้เวลาผมเล่นอ่ะ ผมบอกกับพี่เขาแล้วว่า เออผมจะเล่นในสไตล์ผมงั้นแล้วลูกบล็อกลูกอะไรจะเข้ามาทำให้เพลงมันรู้สึกสนุกสนานขึ้นมีความมีอรรถรสมากขึ้นมีความอร่อยเกิดขึ้น อ่าถ้าเล่นธรรมดา บางทีถ้าเราฟังมันจะมีถึงตึ๊ดตึ๊ดตื้อตื้อกับ อ่าอันนี้สมาชิกก็ต้องลองไปแกะดูนะครับอ่าอันนี้ผมเอาแบบ ในทางแนวจะเล่นนะครับ อันนี้มันก็เป็นทางของผมที่ผมเล่นก็คือเป็นลูกบล็อกเข้ามานะครับมาเสริมจากลูกที่เราเล่น แล้วเปลี่ยนจาก เป็น เห็นไหมครับมันสามารถเอาโน้ตมาแทนที่กันได้แต่ต้องอยู่ในเรื่องของ groove ของเขา อ่าเห็นไหมครับอย่างนี้ก็ได้ อันนี้มันต้องเล่นกับเพลง พอเราได้ปุ๊บเราเริ่มคิด เฮ้ยมัน slap ได้เปล่าเนี่ย <laughs> ผมก็เคยคิดอยู่นะว่าจะ slap แต่ว่าคราวนี้มันจะไม่แน่น มันจะไม่เล่น เล่น มันก็ได้อยู่นะแต่ว่าคราวนี้มัน มันจะเด่นไป <laughs> งั้นเพลงมันจะเน้นเบสอะ ควรเล่นอย่างนี้มากกว่านะครับแต่เราลองดูว่าเพราะว่าบางทีวงเราวงที่เราเล่นด้วยอ่ะมันประกอบไปด้วยแค่ กีตาร์หนึ่งเบสหนึ่งกลองหนึ่งคีย์บอร์ดหนึ่งอย่างเงี้ยนักร้องห้าชิ้นเนี่ย เออเราก็ต้องเปรียบเทียบกับเพลงที่เขาทำมาโหเขาอัดมาตั้งหลายแนวอะไรเงี้ยเราก็ต้องเล่นให้มันแน่นขึ้นเอาปัจจัยหลักของวงเราก่อนนะครับ เขาเรียกว่าสมมติฐานก่อนว่าเฮ้ยถ้าเราเล่นกับวงเนี่ยมันจะแน่นไหมถ้าเราเล่นอย่างนี้แล้วเราลองใช้เราลองเล่นก่อนนะครับเล่นกับวงนะครับอ่ะแล้วไอ้ตอนที่ทะเลก็มีชีวิตเนี่ยนี่ก็น่าจะง่ายหน่อย อ่า เดี๋ยวเล่นแบบหมอลำเลย พอเราได้ตรงเนี้ยเราลองจับจังหวะให้ดี ตึงตึงตะตึงตึง นึกถึงกลองก่อนลายเบสมันลายเบสสำหรับผมผมจะนึกถึงกลองตึงตะตึงตึงตะตึงตึง เพราะอินดี้มันจะเป็นกลองใช่ป่ะตึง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 เนี่ยแล้วนี่เรามาใช้เบสนะ สร้างความคุ้นเคยให้ได้นะครับเวลาซ้อมแล้วคราวนี้เวลาเล่นนะเพลงมันเร็วเพลงพอบางทีเล่นกับวงเนี่ยก็รถแห่รถอะไรเงี้ยคือเล่นตามอะไรเงี้ย แน่นอ่ะ คือเขาแน่นอ่ะถ้ายัง เร็วอ่ะ อ่าแค่นั้นเองช่วงก็จะมีเพลงก็หนักๆเลยก็จะเป็นตรงนี้ กลับมาอีกท่อนหนึ่งก็จะเป็นทะเล ก็มีชีวิต อ่าอันนี้ผมผมไม่ได้ฟังกันแต่แต่น่าน่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับอ่าสมาชิกลองลองไปดูนะครับแต่ว่าที่ผมผมเล่นให้ดูคือว่าลายเบสหลักๆของเพลง ผมจะสอนลายเบสหลักๆถ้าเวลาเล่นเวลาผมเล่นอ่าหลายๆท่านก็จะบอกว่าเวลาผมเล่นเพราะว่า เออผมจะเล่นเขาเรียกว่าผมเอาวงเป็นหลักก่อนผมไม่เอาเพลงเป็นหลัก เอาวงเป็นหลักเล่นให้ถูกคอร์ดเล่นด้วยกันไปด้วยกันไม่มีอีโก้ใส่กันนะครับใครผิดก็คุยกันเฮ้ยตรงนี้ไม่ใช่เอ้ยตรงนี้เอ้ยไม่ใช่ได้ยังไงอ่ะลองแกะพร้อมกันนะครับเห็นไหมเหมือนตอนที่ เหมือนตอนผมเล่นผมก็จะไม่อีโก้ใส่ใครนะครับอ่าทะเล มีชีวิต แล้วก็มาเป็นตื้อดื้อตื้อดื้อตื้อดื้อดื้อดื้อตื้ออ่าประมาณนี้อ่าใช่ป่ะผมผมก็จำไม่ค่อยได้นะ คราวเนี้ยถ้าในเพลงอ่ะผมรู้สึกว่าผมจะได้ยินตรงที่ตื้อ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 เนี่ยนะอ่าตรงเนี้ย ตรงที่คล้ายรัวทอม อ่าอันเนี้ยก็จะเล่นแบบว่า ดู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 ไล่โครมาติกเลยถ้าผมเล่นนะ อ่าผมลองเล่นกับเพลง ประมาณเนี้ย <laughs> ง่ายๆเอาแบบสบายๆนะครับอ่าบางครั้งเรารวบไม่ทันนะครับ ถ้างั้น ไลฟ์เบสเพลงรั้วรั้วทะเลผมจะเป็นอย่างนี้อ่ะลองลองสังเกตที่มือซ้ายมือขวาผมนะครับ มีการเน้นด้วยไหมครับ accent มัวแล้ว <laughs> อ่ะโอเค ยังไงก็ขอขอบคุณมากนะครับ กับคำถามนะครับ ผม Bird Basic ขอจบแค่นี้ อย่าลืมติดตามผมนะครับ โอเค ขอบคุณมากนะครับ